สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เจาะลึกข้อมูลโครงการใหญ่ที่กำลังเป็นที่สนใจมากเลยนะคะในกัมพูชา
ครับผม
นั่นก็คือคลองฟูนันเตโช
ค่ะ
โครงการนี้มูลค่ามหาศาล แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมาก
เราก็จะมาดูกันนะครับจากข้อมูลเท่าที่เรามีว่าภาพรวมโครงการนี้เป็นยังไง ความคืบหน้าถึงไหนแล้ว มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่ามีข้อกังวลอะไรที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันบ้างครับ โดยเฉพาะจากมุมมองในแหล่งข้อมูลนี้
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือกลั่นกรองข้อมูลเท่าที่มีเนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ความซับซ้อนของโครงการนี้ชัดขึ้น เอาละค่ะ มาเริ่มสำรวจข้อมูลกันเลยดีกว่า เริ่มจากภาพแรก ๆ เลยที่หลายคนน่าจะยังจำได้นะคะ ภาพพิธีเปิดโครงการที่ดูยิ่งใหญ่มากๆเลย
ใช่เลยครับ พิธีเปิดนี้เขาพูดถึงว่าจัดวันที่ 5 สิงหาคม ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบังเอิญเป็นวันคล้ายวันเกิดสมเด็จฮุนเซนพอดี ก็เลยจัดงานใหญ่โตอลังการมาก มีพลุมีป้ายลูกโป่งดูแบบโอ้โห เริ่มต้นได้น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ
ฟังดูเป็นการเปิดตัวที่แบบว่าต้องการสร้างความเชื่อมั่นมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าในข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมีอะไรเบื้องหลังพิธีเปิดนี้ที่น่าสนใจไหมคะ
มีจุดที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดเหมือนกันครับ คือข้อมูลที่อ้างถึงในวิดีโอเนี่ยบอกว่าหลังจากพิธีเปิดที่ดูใหญ่โตไปแล้ว 4 เดือนผ่านไปนะครับ
ค่ะ 4 เดือน
กับยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการขุดคลองเลย แบบเป็นรูปธรรมนะครับ แถมยังมีข้อมูลจากนักข่าวญี่ปุ่นที่ลงพื้นที่ด้วย เขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะถูกกันไม่ให้เข้าร่วมพิธีด้วยซ้ำไป
เอ้าเหรอคะ เป็นอย่างนั้นไป แล้วใครล่ะคะ คือคนที่อยู่ในพิธีเปิดที่เราเห็นในภาพข่าวกัน
นั่นน่ะสิครับ คือคำถามเลย ในแหล่งข้อมูลเขาก็เลยตั้งข้อสังเกต หรือบางทีถึงกับใช้คำว่าอาจจะเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
โอ้โห
ที่จัดฉากมาทำให้ภาพความยิ่งใหญ่วันนั้น มันดูจะสวนทางกับความเป็นจริงบางอย่างตั้งแต่แรกเลยครับ
ที่ น่าเคลือบแคลง แล้วภาพล่าสุดล่ะคะ ที่เขานำเสนอในคลิปที่เราดูกันมา สภาพพื้นที่โครงการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูตามข้อมูลในคลิปนะครับ ซึ่งก็น่าจะถ่ายหลังจากพิธีเปิดไปแล้วประมาณปีหนึ่งได้
ค่ะ ปีหนึ่ง
สภาพที่เห็นนี่ต่างจากภาพฝันวันเปิดตัวไปไกลเลยครับ กลายเป็นเหมือนพื้นที่รกร้างไปแล้ว
เหรอคะ
ครับ มีหญ้าขึ้นสูงท่วมเลย ทั้งตรงที่ควรจะเป็นร่องน้ำแล้วก็สองข้างทาง เขาบรรยายว่าเป็นแค่ร่องน้ำสกปรก แค่นั้นเองครับ
อือหือ
มันก็สะท้อนภาพความล่าช้าความไม่แน่นอนของโครงการได้ชัดเจนมากเลยครับ
จากภาพฝันกลายเป็นเหมือนหยุดนิ่งไปเลย ทีนี้จากภาพที่เห็นมันขัดแย้งกันขนาดนี้ ลองมาดูรายละเอียดตามแผนที่ที่เขาวางไว้กันบ้างดีกว่าค่ะ โครงการนี้จริง ๆ แล้วมันใหญ่ขนาดไหนคะ
ตามแผนที่วางไว้นะครับ คลองฟูนันเตโชเนี่ยเขาออกแบบให้กว้างถึง 100 เมตรเลย
ค่ะ 100 เมตร
ลึก 5.4 เมตร แล้วก็ยาวรวม 180 กิโลเมตรครับ
โอ้โห 180 กิโลเมตร ยาวมาก ใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆ ของคลองสายนี้คืออะไรคะ
จุดประสงค์หลักตามที่ระบุในแผนนะครับ ก็คือต้องการเชื่อมแม่น้ำโขงจากแถวแถวพนมเปญนะครับ
ค่ะ
ให้สามารถลัดเลาะออกไปสู่อ่าวไทยได้โดยตรงเลย
อืม
เป้าหมายสำคัญก็คือลดการพึ่งพาเส้นทางขนส่งทางน้ำที่ตอนนี้ต้องผ่านท่าเรือเวียดนามเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
เขาคาดว่าจะใช้เวลาขุดประมาณ 5 ปีครับ
เป็นโครงการที่ทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ต้องการเปลี่ยนเส้นทางขนส่งหลักของประเทศเลย แล้วเรื่องงบประมาณล่ะคะ ใหญ่ตามขนาดโครงการไหม
โอ้โห ใหญ่มากครับ โครงการนี้ประเมินกันว่าต้องใช้เงินลงทุนสูงถึง 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ฮะ เท่าไหร่นะคะ
1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 55,000 ล้านบาท
อือหือ55,000 ล้าน
ครับ ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ใกล้ๆ กับงบสร้างไอคอนสยามบ้านเราเลยนะครับ
โห งบมหาศาลขนาดนี้ แหล่งทุนมาจากไหนคะ มีความชัดเจนแค่ไหนในข้อมูลที่เรามีคะ
ทุนรายใหญ่ให้
ค่ะ
หรืออาจจะลงทุนให้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำคล้ายๆกับโครงการสนามบินนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ที่จีนลงทุนหลักไป
แล้วเป็นไปตามนั้นไหมคะ จีนลงทุนให้หรือเปล่า
ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อมูลบอกว่าบริษัท CRBC ก็คือ China Road and Bridge Corporation ซึ่งเป็นบริษัทก่อสร้างใหญ่ของจีนเนี่ย
ค่ะ
CRBC น่าจะยังลังเลอยู่หรือมีข้อมูลบางส่วนชี้ว่าอาจจะถอนตัวไปด้วยซ้ำครับทำให้เกิดความไม่แน่นอนเรื่องเงินทุนขึ้นมาเลย
อ้าวเหรอคะ แล้วพอจีนดูเหมือนจะไม่แน่ใจแบบนี้ แผนมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ โครงการจะเดินหน้าต่อยังไง
นั่นแหละครับทำให้แผนต้องปรับเปลี่ยน มีข้อมูลบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเข้ามาถือหุ้นใหญ่เอง 51%
อ๋อ รัฐบาลถือเอง 51%
ใช่ครับ แต่ก็ยังคลุมเครืออยู่ดีว่า แล้วส่วนที่เหลือล่ะ จะมาจากไหน แล้วรัฐบาลกัมพูชาเองจะหาเงินส่วนใหญ่ขนาดนั้นมาได้ยังไง
อืม ทุนแล้วเนี่ย ประเด็นเรื่องผลกระทบต่อผู้คนต่อสิ่งแวดล้อมก็น่ากังวลไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลจาก NHK ที่อ้างในคลิปนี่พูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้เรื่องใหญ่มาก สารคดี NHK ที่ถูกอ้างถึงในคลิป ระบุว่าทางการกัมพูชาเนี่ยแทบจะไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับชาวบ้านเลยนะครับที่อยู่ในแนวโครงการ
ค่ะ
แต่กลับมีการคาดการณ์กันว่า ประชาชนจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ราวๆ1,600,000 คน
ฮะ1,600,000 คน
ครับ ที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องโยกย้ายออกจากพื้นที่ครับ
โห ตัวเลขนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ กระทบคนเยอะมากจริง ๆ และเรื่องการเวนคืนการชดเชยล่ะคะ มีความชัดเจนแค่ไหนในข้อมูลที่เราเห็น
ข้อมูลระบุว่าไม่ใช่แค่เรื่องย้ายที่อยู่นะครับ แต่ยังเกี่ยวกับการเวนคืนที่ดิน ในแนวกว้าง 150 เมตร จากริมคลอง
ค่ะ 150 เมตร
ซึ่งในข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยไม่ได้ระบุกรอบเวลาชัดเจนเลย หรือมีหลักประกันอะไรว่าชาวบ้านจะได้ค่าชดเชยที่เป็นธรรมหรือเปล่า มีการยกตัวอย่างชาวบ้านคนหนึ่งที่อ้างในคลิปนะครับ
ค่ะ
ว่าถูกเจ้าหน้าที่สั่งให้ย้ายออกภายในวันเดียวเท่านั้น
วันเดียว
ครับ แล้วก็ได้เงินชดเชยไปประมาณ 97,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เกิดข้อกังวลมากๆ เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ
ให้เวลาย้ายแค่วันเดียวกับค่าชดเชยเท่านี้ ฟังดูน่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ ในคลิปมีการเปรียบเทียบกับปัญหาคล้ายๆ กันในโครงการอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบกับปัญหาการขับไล่คนออกจากที่ดินรอบๆ โครงการสนามบินเตโชตาเคมา
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกเมกะโปรเจกต์ของกัมพูชาที่มูลค่าสูง แล้วก็มีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อประชาชนคล้ายๆกัน มันก็สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยได้กับโครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ
ประเด็นใหญ่เลยใช่ไหมคะ ที่อาจจะได้รับผลกระทบ
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมาก เพราะตามข้อตกลงแม่น้ำโขงปี 2538 นะครับ หรือคศ 1995
ค่ะ ข้อตกลงปี 38
ซึ่งประเทศสมาชิก MRC ทั้ง 4 ประเทศ ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนามเซ็นร่วมกันเนี่ยกำหนดไว้ว่า โครงการไหนก็ตามที่อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อการไหลของแม่น้ำโขงสายประธาน
ค่ะ สายประธาน
จะต้องผ่านกระบวนการปรึกษาหารือล่วงหน้า แล้วก็ต้องมีการประเมินทางเทคนิคโดย MRC เสียก่อนครับ
แต่ดูเหมือนว่าทางกัมพูชาจะมีคำอธิบายในเรื่องนี้ เพื่อจะบอกว่าโครงการนี้ไม่เข้าข่ายหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลในคลิปเนี่ย กัมพูชาใช้การอธิบายในลักษณะที่อาจจะมองได้ว่าเป็นการหาช่องว่างทางข้อตกลง หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่าเลี่ยงบาลีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นแม่น้ำสาขา หรือแขนงของแม่น้ำโขง ไม่ใช่แม่น้ำโขงสายประธานโดยตรง
อืม
ก็เลยอาจจะไม่อยู่ในข่ายที่ต้องทำตามกระบวนการของ MRC เต็มรูปแบบทุกขั้นตอน
ค่ะ อ๋อ มีการตีความแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแม่น้ำบาสักมันก็แยกสาขาออกมาจากแม่น้ำโขงที่พนมเปญแล้วตัวคลองเองก็มีจุดเชื่อมกับแม่น้ำโขงด้วยใช่ไหมคะ แบบนี้จะบอกว่าไม่กระทบสายหลักได้จริงเหรอ
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ประเทศปลายน้ำอย่างเวียดนามเขากังวลกัน แม่น้ำบาสักนี่คือสาขาสำคัญเลย รับน้ำเยอะมากจากแม่น้ำโขง แล้วตัวคลองฟูนันเตโชเองก็มีแผนจะเชื่อมต่อ แล้วก็ดึงน้ำจากระบบแม่น้ำโขง การสร้างคลองใหญ่ขนาดนี้เพื่อผันน้ำปริมาณมหาศาลออกจากระบบแม่น้ำโขง
ค่ะ
ถึงแม้จะผ่านทางแม่น้ำสาขา ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อสมดุลน้ำโดยรวม แล้วก็ปริมาณน้ำที่จะไหลลงไปพื้นที่ปลายน้ำที่เวียดนามอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ
ถึงจะอ้างว่าเป็นสาขาแต่สุดท้ายมันก็เชื่อมกันอยู่ดี แล้วผลกระทบปลายทางที่เวียดนามนี่คาดการณ์กันว่าจะเป็นยังไงคะจากข้อมูลที่เรามี
แหล่งข้อมูลชี้ว่า การลดลงของปริมาณน้ำจืด แล้วก็ตะกอนที่จะไหลลงสู่พื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง หรือเมคงเดลต้าในเวียดนามเนี่ย
ค่ะ เดลต้า
อาจจะกระทบรุนแรงต่อภาคเกษตรเลย โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสำคัญมากของเวียดนามแล้วก็ของภูมิภาคด้วย
อืม
นอกจากนั้นก็อาจจะกระทบระบบนิเวศ การประมง และก็ปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำแผ่นดิน ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง หรือความตึงเครียด ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามได้ในอนาคตครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ ค่ะ คุยกันมาหลายประเด็นแล้วทั้งเรื่องความล่าช้า เงินทุน ผลกระทบต่างๆ แต่มีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือชื่อของโครงการฟูนันเตโชนี่แหละค่ะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะทำไมต้องชื่อนี้
การตั้งชื่อนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกหยิบมาวิเคราะห์ในคลิปเหมือนกันครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่า ชื่อฟูนันเนี่ยอาจจะเป็นความพยายามจะเชื่อมโยงโครงการนี้เข้ากับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรฟูนันโบราณ
อ๋อ ฟูนันโบราณ
ครับ ซึ่งเคยเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน
อาณาจักรฟูนันนี่มีความสำคัญยังไงในทางประวัติศาสตร์คะ พอจะขยายความได้ไหม
อาณาจักรฟูนานนี่รุ่งเรืองอยู่ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 6 ถึง 11 นะครับ ศูนย์กลางอยู่แถวแถวลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ครอบคลุมพื้นที่กว้างในกัมพูชาปัจจุบัน บางส่วนของเวียดนามใต้ แล้วก็อาจจะเข้ามาถึงภาคกลางของไทยด้วย
ค่ะ
ตามบันทึกของจีนที่อ้างในคลิปเนี่ย บอกว่าชาวฟูนันมีความรู้ความสามารถด้านชลประทาน การจัดการน้ำ การขุดคลอง ซึ่งมันก็ดูจะสอดคล้องกับลักษณะของโครงการคลองฟูนันเตโชพอดีครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือพยายามจะเชื่อมโยงกับความยิ่งใหญ่ ความสามารถทางวิศวกรรมในอดีต เพื่อสร้างความชอบธรรม แล้วก็เสริมภาพลักษณ์บวกๆให้โครงการปัจจุบันใช่นะคะ ดูเป็นการใช้ประวัติศาสตร์มาสนับสนุนเป้าหมายทางการเมืองเศรษฐกิจ
ใช่ครับ เป็นการตีความที่เป็นไปได้เลย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในข้อมูลที่นำมาเสนอนี้ เขาชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งของบันทึกจีนเกี่ยวกับฟูนันด้วยครับ
อีกมุมหนึ่งอย่างไรคะ
คือในบันทึกเดียวกันนั้นนะครับ ก็มีการบรรยายลักษณะทางกายภาพ วัฒนธรรม ของชาวฟูนันไว้ในเชิงลบด้วยนะ จากมุมมองของคนจีนยุคนั้น
เอ้าเหรอคะ
ครับ เช่นบอกว่าผิวคล้ำ ผมหยิก หน้าตาน่าเกลียด ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า อะไรทำนองนั้น ซึ่งก็สะท้อนอคติทางชาติพันธุ์ในสมัยนั้นไป
โอ้ มีบันทึกแบบนั้นไว้ด้วย
ครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้น แล้วอาจจะย้อนแย้งกับการพยายามเชื่อมโยงความยิ่งใหญ่คือ จุดจบของอาณาจักรฟูนันตามประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
คือการพ่ายแพ้แล้วก็ถูกกลืนโดยอาณาจักรเจนละ ซึ่งเป็นอาณาจักรขอมโบราณอีกแห่งที่ขึ้นมาแทน
อ๋อ แพ้เจนละ
ใช่ครับ กษัตริย์ฟูนันองค์สุดท้ายต้องหนีไปเลย การหยิบยกชื่ออาณาจักรที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ ล่มสลาย มาตั้งเป็นชื่อเมกะโปรเจกต์ที่กำลังเจอปัญหาความไม่แน่นอนเยอะแยะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มขุดจริงจังเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าขบคิด แล้วก็ถูกตั้งคำถามถึงนัยยะจริง ๆ หรืออาจจะเป็นความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจที่เลือกชื่อนี้มาก็ได้ครับ
โอ้โห กลายเป็นว่าชื่อที่เลือกมาเพื่อจะสื่อถึงความรุ่งเรือง กลับไปพัวพันกับประวัติศาสตร์ แห่งความพ่ายแพ้ซะอย่างนั้น เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งน่าดูเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนตั้งชื่อเขาได้พิจารณาถึงแง่มุมนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ อาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะเลิกมองเฉพาะด้านที่อยากนำเสนอ แต่ไม่ว่าจะยังไง มันก็กลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้ถูกตั้งคำถามมากขึ้นไปอีก จากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันวันนี้ จะเห็นว่าโครงการคลองฟูนันเตโชเนี่ย เผชิญความท้าทายหลายด้านจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ความล่าช้าที่เห็นได้ชัดหลังเปิดตัว สภาพปัจจุบันที่รกร้าง ซึ่งมันขัดแย้งกับภาพฝันมากๆ ไปจนถึงปัญหาใหญ่เรื่องความไม่แน่นอนของแหล่งเงินทุน ที่ยังเป็นคำถามสำคัญว่า ตกลงโครงการนี้จะหาเงินจากไหนมาสร้างได้จริง
รวมถึงข้อกังวลด้านสิทธิมนุษยชนที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ เรื่องการย้ายคนจำนวนมหาศาล การชดเชยที่ไม่เป็นธรรม ตลอดจนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจจะบานปลายกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศได้ โดยเฉพาะกับเวียดนามเรื่องการจัดการน้ำในแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากจริง ๆ
นอกจากนั้นการใช้ชื่อฟูนันเตโชก็มีนัยยะซ้อนที่น่าสนใจ ทั้งในแง่ความพยายามทางการเมืองจะเชื่อมโยงกับอดีต แต่ก็แฝงความย้อนแย้งทางประวัติศาสตร์อย่างที่เราคุยกันไป
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า โครงการนี้มันซับซ้อน มีเดิมพันสูง แล้วก็มีความเปราะบางมากกว่าแค่เรื่องการสร้างทางน้ำธรรมดาธรรมดาครับ
จริงค่ะ ฟังดูแล้วโครงการนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องขุดคลองจริง ๆ นะคะ แต่มันโยงไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย เป็นปมที่ผูกกันอยู่หลายชั้นเลย
ดังนั้นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปก็คือ โครงการนี้จะสามารถก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้จริงไหม
อืม
ปัจจัยไหนจะเป็นตัวชี้ขาดอนาคตของคลองสายนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพทางการเมืองในกัมพูชาเอง แรงกดดันจากประชาคมระหว่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม หรือที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความสามารถในการหาแหล่งเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลมาสนับสนุนโครงการให้เป็นจริงได้ตามแผนครับ
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องรอคำตอบ แล้วก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคลองฟูนันเตโชจากแหล่งข้อมูลที่เรามีในวันนี้ก็คงจะครบถ้วนประมาณนี้นะคะ หวังว่าการพูดคุยกันครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพรวมและความซับซ้อนของประเด็นนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ